ครับ ก็สวัสดีนะครับ สำหรับความหมายคำว่าผ้าไทยใส่ให้สนุก ซึ่งเป็นพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานลายผ้า ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ซึ่งเป็นการแสดงถึงความรักความสุขให้แก่ประชาชนชาวไทย ตลอดทั้งพระองค์ท่านได้พระราชทานพระอนุญาตให้นำลายผ้าไปประยุกต์ถักทอสร้างสรรค์กับภูมิปัญญาของแต่ละพื้นถิ่น ให้เกิดลายผ้าของแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาค อันเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละแห่ง และให้สร้างสรรค์ส่งเสริมรณรงค์ในการสวมใส่ผ้าไทยของแต่ละพื้นที่แต่ละแห่งสืบเนื่องต่อไป สำหรับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปาย ได้น้อมนำแนวพระราชดำริพระองค์ท่านสู่การปฏิบัติ โดยได้จัดพิธีมอบลายผ้าแก่กลุ่มทอผ้าจำนวน 4 กลุ่ม ในวันที่ 15 มกราคม 2564 โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์ สุภกิจโกศล นายอำเภอปาย ได้ให้เกียรติเป็นประธานพิธีในการมอบลายผ้า ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีดังกล่าว
အိၣ်မုၢ်ဆၢပၢနီၤ မ့ၢ်လၢ กลุ่มทอผ้าบ้านแม่ปิงန့ၣ် ဃ့စံးဘျုးက့ၤလၢ กรมการพัฒนาชุมชนနီၤ လၢအဟ့ၣ်လၢ်လီၤပတၢ်ဆၢကတီၢ် ဘၣ်ဃးလၢပမၤဂ့ၤထီၣ်ပတၢ်ဘုတၢ်ထါလၢပှၤကညီအလုၢ်အလၢ်နီၤ ဟီဒီးမံၤဒီး လၢကွၢ်နီၣ်ကွၢ်ဒိလီၤစး တၢ်ကံၢ်တၢ်အူလၢအစီအစီ မၤဂ့ၤထီၣ်က့ၤပတၢ် ဟီဝံၤမုာ်ဒီးလၢ ပန့ၢ်ထံၣ်ဘၣ် အဟ့ၣ်အဂ့ၢ်အဒိလၢ ပလဲၤမၤ လဲၤမၤဆါအီၤ တၢ်ဘုတၢ်ထါနီၤ. တၢ်ဘုတၢ်ထါန့ၣ် ပကမၤဒ်လဲၣ်လၢအကဂ့ၤထီၣ်လၢပှၤကညီကသးမိၢ်ပှ့ၤပတၢ် ဟီမၤဒ်လဲၣ်လၢ ပှၤကဟဲတၢ်မိၢ်ပှ့ၤတၢ်မိၢ်ဆါ မၤပဂ့ၢ်ပကျိၤပှၤကညီအလုၢ်အလၢ် မ့ၢ်လၢ ပှၤဒီဂီၢ်အါဂၤသ့ၣ်ညါ ဒီးပှၤကူပှၤကညီဒီးညိၣ်ဒီးစိၤကိးဂၤကိးဂၤန့ၣ်သ့ၣ်ညါ ပဂ့ၢ်ပကျိၤလၢပှၤကညီတၢ် စံးဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. တၢ်ဘျုး.